ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6550 สุนทรพจน์ของอันไคเฟิงทำให้โลกรับรู้ถึงความทะเยอทะยานของฉางอิงออโตโมบิล ทั้งสองตระกูลตัดสินใจใช้แบรนด์รถยนต์ตามเย่ฉางอิง พวกเขาใช้การปฏิบัติจริงเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ ตระกูลอันและเย่ไม่เพียงเดิมพันความรุ่งโรจน์และชื่อเสียงตลอดชีวิตของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเย่ฉางอิง จากนั้นเหอหยวนเจียงและหานเหมยชิงขึ้นเวทีทีละคน ในฐานะ CEO และ CLO ของฉางอิงออโตโมบิล ซึ่งคือประธานเจ้าหน้าที่จัดการและกฎหมาย จากมุมมองทางวิชาชีพของตนเอง พวกเขาให้รายละเอียดเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของตนเองในการพัฒนาในอนาคต การปรากฏตัวของหานเหมยชิงทำให้ทุกคนตระหนักถึงความมุ่งมั่นของฉางอิงออโตโมบิล เพราะไม่มีบริษัทรถยนต์ใดมุ่งเน้นจ้างอดีตทนายความระดับสูงมาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายในช่วงเริ่มต้นธุรกิจ บริษัทหลายแห่งไม่เห็นความสำคัญด้วยซ้ำ พวกเขามักรู้สึก เมื่อไม่มีเรื่องไม่จำเป็น มีเรื่องค่อยเรียกใช้ เมื่อต้องจ่ายเงินและขาดทุนจำนวนมากค่อยเห็นความสำคัญของฝ่ายกฎหมาย อุตสาหกรรมยานยนต์ก็เหมือนอุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ต ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเรื่องข้อพิพาททางกฎหมายเชิงพาณิชย์ หากไม่มีการสนับสนุนจากทีมกฎหมายที่แข็งแกร่ง จะเกิดข้อผิดพลาดในทุกที่แน่นอน ไม่เพียงแต่ปัญหาทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรที่เป็นเรื่องยากมากเท่านั้น รุ่นของรถอาจทำให้เกิดข้อพิพาทด้านเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรได้ วันนี้พัฒนารถยนต์ในจีนใช้ชื่อรุ่น 1 2 3 พรุ่งนี้วางแผนขายรถคันนี้ให้กับสหรัฐอเมริกา จู่ๆบริษัทรถยนต์สัญชาติอเมริกันท้องถิ่นอาจมาแจ้งให้คุณทราบพร้อมเอกสารมากมาย ขออภัย ฉันมีสิทธิ์ตั้งชื่อรุ่นรถ 1 2 3 คุณต้องเปลี่ยนชื่อ ดังนั้น ทันทีที่ฉางอิงออโตโมบิลก่อตั้ง จึงให้ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเป็นรองจาก CEO ทันที ตรงข้ามกับหานเหมยชิงที่ได้รับคำชมมากมายเหอหยวนเจียงผู้ดูอ่อนโยนนุ่มนวลกลับเป็นประเด็นน่าสงสัยของสาธารณชน ก่อนที่งานแถลงข่าวสิ้นสุดลง ผู้คนมากมายบนอินเทอร์เน็ตเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ว่าเป็นความล้มเหลวของฉางอิงออโตโมบิล เนื่องจากเวลานั้นเหอหยวนเจียงอยู่ในวอลสตรีท เขาจึงไม่เป็นที่รู้จักในประเทศนี้ ในสายตาคนจีนจำนวนมาก เขาเป็นเพียงมือสมัครเล่นที่ปรากฏตัวออกมา นอกจากนี้ เขาสอนที่มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์การเงินจินหลิง ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพลังงานใหม่เลย ทำให้ทุกคนค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการเลือกของฉางอิงออโตโมบิล อาจมีปัญหาบางอย่าง หลังจากที่เรซูเม่ของเขาถูกเผยแพร่ผ่าน PPT ในงานแถลงข่าว ก็ไม่อาจเห็นว่าอาชีพในอดีตของบุคคลนี้มีความเกี่ยวพันกับวงการรถยนต์แต่อย่างใด เขาทำงานด้านการเงินในวอลสตรีทและในจินหลิงเขาทำงานเป็นศาสตราจารย์ด้านการเงินดูเหมือนสิ่งเดียวที่บุคคลนี้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์คือเขาน่าจะมีใบขับขี่เป็นผลให้นักวิจารณ์ด้านยุทธศาสตร์และการเงินบางคนรีบออกตัววิพากษ์วิจารณ์ทางอินเทอร์เน็ตกล่าวว่าสองตระกูลใหญ่เดิมพันทุกอย่างเพื่อฉางอิงออโตโมบิลแต่ในที่สุดกลับส่งมือใหม่ลงบนโต๊ะเดิมพันคงประสบความสำเร็จได้ยากบางคนใช้เรือไททานิกเป็นตัวอย่างบอกว่าเรือยิ่งใหญ่ทรงพลังและเจ้าหน้าที่บนเรือก็เยี่ยมมากแต่กัปตันกลับเป็นคนปัญญาอ่อนที่ชอบความสำเร็จเรือจึงถูกทำลายเพราะเขามีเพียงผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นที่รู้ว่าความเข้าใจของเหอหยวนเจียงเรื่องยานพาหนะพลังงานใหม่ไม่สามารถตัดสินได้ด้วยสายตาของมืออาชีพ บทที่ 6551 แม้แต่เซียวชูรันยังอดไม่ได้ต้องพูดกับเย่เฉินหลังจบงานที่รักศาสตราจารย์เหอเป็นศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยตระกูลอันและตระกูลเย่ยอมให้เขารับผิดชอบโครงการมูลค่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเขามีคุณสมบัติจริงหรือฉันเพิ่งดูความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตดูเหมือนทุกคนจะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเขาเชิญอีหนิงที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างจริงจังฉันรู้สึกสับสนการลงทุนไม่ใช่เรื่องเงินมากเงินน้อยขึ้นอยู่กับวิธีการถูกต้องหรือไม่พวกเขาเร่งรีบเลือกเกินไปหรือไม่หากถามฉันต้องรับสมัครคนเก่งที่สุดในวงการไปเทสลาไปโตโยต้าไปสามพี่น้องพลังงานใหม่ใช้เงินดึงกลุ่มคนเก่งที่สุดเรื่องทุกอย่างก็สำเร็จขณะที่พูดเชิญอีหนิงพูดเสริมว่าเลือกผู้นำผิดพลาดการลงทุนของบริษัทศูนย์เปล่าอาจบางที่ไม่ใช่การลงทุน 40,000 ล้านแต่เป็นความยุ่งเหยิง 40,000 ล้านบางทีชาวจินหลิงอาจจะหวังให้ฉางอิงออโตโมบิลช่วยกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจของจินหลิงแต่สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จนั่นเป็นการตบก้น 2-3 ทีแล้วเดินจากไป เย่เฉินไม่เห็นด้วยกับเฉินอีหนิงเขารู้ทุกคนมีเหตุผลพื้นฐานในการตัดสินสิ่งต่างๆตรรกะการตัดสินของเฉินอีหนิงก็เป็นเช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่เมื่อมีความคิดเห็นด้านลบจะรู้สึกว่าอนาคตของสิ่งนี้เป็นเรื่องสิ้นหวังเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดอย่างหนักแน่นความเห็นส่วนตัวของฉันคนรู้จักรถไม่แน่จะสร้างรถที่ดีได้สร้างรถดีได้ไม่แน่ว่าจะขายได้บางครั้งไม่จำเป็นต้องจ้างคนที่เป็นมืออาชีพมากดูรีวิวรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนอินเทอร์เน็ตปัจจุบันใครเคยผลิตรถยนต์บางคนไม่จบมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำแต่พวกเขาทำเงินได้หลายสิบล้านต่อปีจากการพูดเรื่องรถยนต์เมื่อพูดเช่นนี้เย่เฉินหยุดชั่วคราวพูดต่อเห็นได้จากโลกใบนี้เมื่อนักวิชาการแยกออกจากนักวิชาการก้าวสู่สาขาการค้า ไม่ใช่ปัญหาทางวิชาชีพอีกต่อไป เพราะความเป็นมืออาชีพไม่มีขีดจำกัด เทคโนโลยีชั้นนำของโลกรวมอยู่ในรถคันเดียว อาจมีไม่กี่คนที่ซื้อได้ รู้ว่าผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์และปลอดมลภาวะเป็นสิ่งดีที่สุด แต่ถ้าทั้งโลกปลูกเฉพาะผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ผู้คนมากกว่าครึ่งโลกจะต้องอดตาย เฉินอีหนิงขมวดคิ้ว พูดว่า แม้มีประเด็นบางอย่างที่คุณพูดสมเหตุผล แต่ฉันเพิ่งดูความคิดเห็นของผู้คนบนอินเทอร์เน็ต ดูเหมือนทุกคนเต็มไปด้วยความสงสัยเรื่อง CEO ของศาสตราจารย์เหอ นี่อาจบ่งบอก มืออาชีพอาจทำธุรกิจได้ไม่ดี คนไม่เป็นมืออาชีพจะทำธุรกิจได้ดีคงยากกว่า เย่เฉินยิ้ม พูดว่า นี่เป็นความเห็นส่วนตัว โมเดลธุรกิจของโลกนี้ล่มสลายไปนานแล้ว บนอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน ผู้คนไม่ต่ำกว่าล้านคนหัวเราะเยาะรถธรรมดาตระกูลญี่ปุ่นทุกวัน แต่ไม่อาจขัดขวางการเจริญเติบโตของโตโยต้า ปีที่ผ่านมามียอดขายมากกว่า 11 ล้านคันทั่วโลก หากไม่เข้าใจทำไมโตโยต้าจึงทำเงินได้มากมายขนาดนี้คนผู้นั้นไม่เหมาะจะอยู่ในวงการยานยนต์ ได้แต่เป็นผู้ชมดูความสนุกสนาน พูดจบ เย่เฉินกล่าวเสริมว่า ยังมีคนโอ้อวดไร้สาระอีกมากมาย ผู้คนรู้บอสเจียแห่งฟาราเดย์ฟิวเจอร์ผู้ริเริ่มยานพาหนะพลังงานใหม่ รอกลับมาอย่างราชา ชื่อนี้ถูกเรียกมา 10 ปีเต็ม วันนี้ 10 ปีต่อมา จำนวนรถที่ฟาราเดย์ฟิวเจอร์ส่งมอบดูเหมือนจะมีเพียง 12 คัน กล่าวกันว่าถูกเรียกคืนทั้งหมดเนื่องจากปัญหาบางประการ การประชาสัมพันธ์รถยนต์พวกเราอาจไม่ดีเท่าบอสเจีย พูดถึงจุดนี้ เย่เฉินนึกเรื่องร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ตเมื่อนานมาแล้ว พูดด้วยรอยยิ้ม จริงสิ บอสของเรมี่ออโต้เปิดตัวรถไม่ประกาศราคา เพื่อนร่วมธุรกิจส่วนหนึ่งลดราคาสร้างปัญหา ช่วงเวลานั้นคนในอินเทอร์เน็ตถากถางบอดเลย แม้แต่สุนัขในหมู่บ้านยังเรียกจุนเอ๋อ คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาต้องพ่ายแพ้ คิดไม่ถึง รถยนต์ที่ผลิต1 ปีขายได้ใน1 วัน คนเหล่านั้นกลืนคำจุนเอ๋อแทบไม่ทัน ต้องเรียกประธานเลยเสียงดังด้วยใบหน้าร้ายยางอาย ราวกับคำว่าจุนเอ๋อไม่เคยหลุดออกจากปากของเขาเลยในชีวิตนี้ เพียงจุดนี้ สิ่งที่ผู้คนพูดถึง ไม่อาจตัดสินว่าเป็นผู้แพ้เสมอไป เพราะในโลกนี้ ความจริงอยู่ในมือคนไม่กี่คนเสมอ ถ้าต้องการทำอะไรสักอย่าง มีคนบอกคุณว่าทำไม่ได้ อย่าเพิ่งท้อแท้ คุณอาจประสบความสำเร็จหากคุณทุ่มเทเต็มที่ แต่ถ้าสิ่งที่คุณต้องการทำ ทุกคนพูดว่าสำเร็จแน่นอน ยิ่งต้องระวังแล้วระวังอีก หาข้อโต้แย้งแล้วหาข้อโต้แย้งอีก หากสุนัขในหมู่บ้านบอกว่าทำสิ่งนี้ได้เงินแน่นอน มีโอกาสสูงที่จะไม่ได้เงิน อารมณ์ขันของเย่เฉินทำให้เฉินอีหนิงหัวเราะออกมาดังๆ ขณะเดียวกันเธอมองไปที่เซียวชูรัน พูดอย่างจริงจัง ชูรัน สามีคุณอารมณ์ขันจริงๆ พูดจบ เธอหันไปถามเย่เฉิน คุณเย่ ฉันต้องกลับไปเขียนรายงาน สามารถอ้างอิงประเด็นที่คุณพูดมาได้ไหม เย่เฉินพยักหน้า ตอบง่ายๆ คุณใช้ได้ตามใจชอบ หรือจะประมวลผลอีกครั้งก็ได้ แต่อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของฉัน ฉันก็เป็นเพียงโทรลอินเทอร์เน็ตที่พูดได้แต่ทำไม่ได้ ไม่เช่นนั้นชาวเน็ตจะวิพากษ์วิจารณ์ฉันแน่นอน คิดว่าฉันเป็นคนขี้แพ้ที่ไม่เคยเรียนหรือทำงานด้านรถยนต์กลับพูดเรื่องไร้สาระในวงการรถยนต์ เฉินอีหนิงพูดด้วยรอยยิ้ม คุณให้ความคิดฉันและชูรัน ถ้าตัดสินตามมุมมองของคุณ เราสองคนจะตั้งคำถามกับศาสตราจารย์เหอ เพียงเพราะเขาไม่เคยอยู่ในวงการยานยนต์มาก่อน หมายถึงฉันเป็นโทรลอินเทอร์เน็ต เย่เฉินโบกมือ คุณแตกต่างจากโทรลอินเทอร์เน็ตแท้จริงเหล่านั้น เรื่องของศาสตราจารย์เหอ ไม่ว่าทางออนไลน์หรือออฟไลน์ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะตำหนิหรือชื่นชมไม่มีปัญหา ขอเพียงอธิบายความคิดเห็นของตนเอง แต่โทรลอินเทอร์เน็ตไม่เพียงไม่อธิบายความคิดเห็นของตนเอง แต่ยังโจมตีทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของตนเอง พูดจบ เย่เฉินพูดเสริมว่า แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญสำหรับฉางอิงออโตโมบิล เป็นเรื่องดีที่จะตั้งข้อสงสัย ในแง่หนึ่ง สามารถกระตุ้นให้ทีมทำงานหนักมากขึ้น ในทางกลับกัน สามารถพึ่งพาความสงสัยเพื่อรักษาความนิยมบนอินเทอร์เน็ตได้ หากทุกคนชื่นชมคุณ คุณจะมีชื่อเสียงได้เพียง 3 วัน ถ้าทุกคนวิจารณ์คุณ คุณสามารถได้รับความนิยมไป 3 ปี มีทั้งคนที่ชอบคุณและด่าคุณ ทั้งสองฝ่ายต้องทะเลาะกันเป็นระยะระยะ สุดท้ายคุณจะดังไปตลอดชีวิต เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ